เด็กๆเปิดหรือยังคะ เปิดแล้ว อ่า ใครที่เข้ามาใหม่ซุลฟาอี ซุลฟาอีเดงใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเปิดหนังสือเป็นหน้าหกสิบแปดได้เลยค่ะ เปิดหรือยังคะ เด็กๆเห็น
ไม่ได้ยิน
ใครไม่ได้ยินคะ
แต่มองไม่เห็นครู
ครู
เข้า ไม่รู้ หูฟังไม่
อ่า ดูหน้าหกสิบแปดนะคะ เด็กๆ เป็นเด็กๆเห็น ในจอของเด็กๆเห็นไหมคะ เห็นรูปของครูดาไหมคะ เห็นชัด เห็นชัดไหมคะ เด็กๆเห็นชัดไหมคะ
เห็นชัดค่ะ
เห็นชัดนะคะ เป็นเรื่องอะไรเอ่ย ถ้าเด็ก ถ้าเด็กๆคนไหนมองไม่เห็นนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยดูในหนังสือประกอบนะคะ หน้าหกสิบแปดนะคะ เป็นเรื่อง อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้ว ให้เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ เพราะว่าครูดาจะไม่ได้ เวลาที่ครูดาสอน ถ้าเด็กๆเปิดไมค์เนี่ย ครูดากลัวว่าเสียงจะแทรกกันนะคะ เดี๋ยวครูดาจะถาม เดี๋ยวพอครูดาจะถาม เดี๋ยวครูดาจะให้เด็กๆเนี่ยเปิดไมค์นะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ ครูดากลัวว่าเสียงจะแทรกกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอก คาบที่แล้ว อ่ะ มีใครยังจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรียนอะไร คาบที่แล้วเราเรียนอะไรคะ อ่า ฟาดิลคาบที่คาบที่แล้วครูดาสอนอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย
เรื่องดอกไม้ค่ะ
อ่าเรื่องดอกไม้ก็คือเรื่องส่วนประกอบของดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า คือส่วนประกอบของดอกไม้คือเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียใช่ไหมคะเกสรเพศผู้ประกอบด้วยอะไรบ้างเกสรเพศเมียประกอบด้วยอะไรบ้างใช่ไหมคะคาบที่แล้วที่ครูดาสอน อ่านักเรียนยังจำได้อีกไหมคะว่าเกสรเพศผู้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จำได้ไหมเอ่ย อ่าไหน อาริยาลองตอบครูดาหน่อยว่าเกสรเพศผู้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
การเก็บ
อ่าประกอบด้วยอะไรนะ อ่าเปิดไปหน้าหกสิบเจ็ดเลยเกสรเพศผู้เนี่ยประกอบไปด้วยละอองเรณู อับเรณูและก้านชูอับเรณูใช่ไหมคะ อ่าแล้วเกสรเพศเมียค่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นาอิฟา อ่าไหนใครตอบครูดาได้บ้างคะว่าเกสรเพศเมียเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ฟาดิวตอบครูดาได้ไหมคะ อ่าเกสรเพศเมียประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยอะไรเอ่ย โซลฟาโซลฟาตอบครูดาได้ไหมคะว่าเกสรเพศเมียเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อืม ครูดาสอนแล้วนะคะคาบที่แล้ว
ครูดามีหนังสือสีรางวัลมีภาษาภาษาไทย
อ๋อใช่ค่ะครูซูไรดาพอดีว่าครูซูไรดาติดธุระครูดาก็เลยมาสอนแทนค่ะในคาบวิชาวิทยาศาสตร์อ่าไม่เป็นไรนะคะให้ซุลฟาเนี่ยดูในพอยต์ของครูดาไปก่อนนะคะ อ่าไหนนาอิฟาตอบครูดาได้ไหมคะว่าเกสรเพศเมียเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตอบมาหนึ่งข้อก็ได้ค่ะ ประกอบไปด้วย อ่า มีใครจำได้ไหมคะ ตอบดังไม่เป็นไรค่ะ ถูกผิดไม่เป็นไรครูดาแค่อยากจะรู้ว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจแค่ไหน เข้าใจที่ครูดาสอนไหม ตอบผิดไม่เป็นไรค่ะ อาเกสรเพศเมียประกอบไปด้วย ค่ะ ใครตอบครูดาได้บ้าง อ่ะตอบเลยค่ะ อ่า อารยาก็ อารยาตอบได้นะคะ ฟาเดียก็ตอบได้นะคะ อ่า ฟาเดีย นาจวาล่ะคะ ตอบครูดาได้ไหมคะว่าเกสรเพศเมียเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่า ไม่มีใครตอบครูดาได้เลย อ่า ให้เด็กๆเนี่ยเปิดไปหน้า หกสิบเจ็ด นะคะ ส่วนประกอบของเกสรจะประกอบไปด้วยเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยยอดเกสรเพศเมีย รังไข่ ออวุล และเซลล์ไข่นั่นเอง ถ้าครูดาถามตอบได้ไหมคะ ถามได้ตอบได้ไหมคะ อ่า ไม่มีเสียงตอบรับเลย ตอบ ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้นักเรียนตอบครูดาก็พอ อ่า เดี๋ยววันนี้ให้เด็กๆเนี่ยเปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้า หกสิบแปด เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอก อ่า อ่า เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากหน่อยนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆตั้งใจเนี่ย ครูดาเชื่อว่าเด็กๆน่าจะรู้เรื่องนะคะ อ่า เรามาดูส่วนประกอบของ เอ่อ เรามาดูการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ อ่า เนี่ยรูปนี้นะคะ มาดู เห็นชัดไหมคะ เห็นรูปดอกไม้ของครูดาชัดไหมคะ อ่า นี่คือส่วนประกอบของพืชดอกนะคะ อ่า พืชดอกของเราเนี่ย อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนสืบพันธุ์นะคะ อ่า การสืบพันธุ์ของพืชดอกเนี่ยนะคะ การสืบพันธุ์ของพืชดอกเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเองนะคะ อ่า อ่า แล้วเรามาดู เรามาดูว่า แล้วพืชดอกเนี่ยมีการสืบพันธุ์ยังไงนั่นเองนะคะ อ่า นี่นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ เด็กๆ เห็นที่ครูดาชี้ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ อ่ะ ตรงนี้ เห็นเมาส์ครูดาไหมคะ ไม่ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ไม่เห็นเหรอคะ เดี๋ยวไป
ค่ะ ไม่เห็นค่ะ
อ่า นี่เห็นไหมคะเด็กๆ โอ้ทำไม อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ
มองไม่เห็นค่ะ
อ๋อ มองไม่เห็นใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูรูปนี้ อ่า รูปนี้ หน้าหกสิบเก้าค่ะ รูปนี้อยู่หน้าหกสิบเก้านะคะ แต่ว่าได้ยินเสียงครูดาชัดใช่ไหมคะ อ่า ได้ยินเสียงครูดาชัดนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่ครูดาชี้อยู่นี้นะคะ เราจะเรียกว่าอับเรนูนะคะ ค่ะ อับภายในอับเรนูนี้นะคะ จะมีละอองเรนู ซึ่งเมื่ออับเรนูของเราเนี่ยมีการแตก ละอองเรนูของเราเนี่ยก็จะ แตกออกมาด้วยเป็น ฝุ่นหรือว่าเป็นละอองเล็กๆสีเหลืองนั่นเองนะคะ เมื่อแมลงนี้นะคะ อ่ะ เมื่อแมลง มาดมกลิ่นดอกไม้ของเรา แล้วละอองเรนูเนี่ยไปติดอยู่ที่ขาของแมลงหรือว่าผึ้งนะคะ แล้วแมลงเนี่ยก็ไปบินต่อไปยังดอกอื่น หรือว่า ลมนะคะ หรือว่าลมนี่นะคะ เมื่อลมพัดมา ลมเนี่ยก็จะเอาละอองเรนูนะคะ พัดไปด้วย และละอองเรนูเนี่ยเมื่อ ตกไปอยู่บนของยอดเกสรเพศเมีย อ่า เด็กๆ เด็กๆ เด็กๆรู้เรื่องไหมคะ มันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจหน่อยนะคะ อ่าเมื่อละอองเรณูที่เป็นละอองเล็กๆที่อยู่ในอับเรณูเนี่ยไปตกอยู่บน เกสรเพศเมียและเมื่อเกสรเพศเมียของ เมื่อเกสรเพศเมียเนี่ยได้รับอาหารใช่ไหมคะละอองเรณูเนี่ยก็จะเริ่มงอก อ่าจะเริ่มงอกบนยอดเกสรเพศเมียนะคะแล้วก็จะงอกเป็นหลอดแท่งไปตามกาลของ เกสรเพศเมียจน จนไปถึงเซลล์ไข่นะคะและเมื่อเซลล์ไข่นะคะและออวุลของเราที่อยู่ในรังไข่นี้นะคะ สุกหรือว่า แก่ตัวเต็มที่ เซลล์ไข่และออวุลของเราเนี่ยก็จะกลายไปเป็นเมล็ดนั่นเองและเมื่อเป็นเมล็ด อ่าเป็นเมล็ดสุกใช่ไหมคะก็ต้องตกลงไปบนพื้นดินใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย อ่าเหมือนเหมือนต้นทุเรียนที่เราปลูกอ่าเมื่อต้นทุเรียนของเราสุกต้นทุเรียนของเราก็ต้องตกใช่ไหมคะหรือว่าเหมือนดอกไม้ที่เราปลูกไว้ที่บ้านใช่ไหมคะอ่าดอกอะไรบ้างที่เราปลูกไว้ที่บ้านอ่าอย่างเช่นดอกชบาใช่ไหมคะเมื่อดอกชบาของเราเนี่ย อ่ามันแก่ตัวดอกชบาก็ต้องตกลงไปใช่ไหมคะ อ่า ใช่ไหมคะ อ่าเมื่อดอกชบาของเราเหี่ยวดอกชบาก็ต้องร่วงลงไปบนพื้นดินใช่ไหมคะหรือว่าต้นทุเรียนเนี่ยก็ต้องร่วงลงไปบนพื้นดินใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะเมื่อ อ่าเมล็ดของเราเนี่ยร่วงลงไปบนพื้นดิน เมล็ดของเราก็จะเริ่ม เป็นยังไงคะ เมล็ดของเราจะเริ่มอะไรคะ อืม อ่างอกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะกลายเป็นต้นใหม่นั่นเองและต้นใหม่ของเราเนี่ยก็จะมีการ มีการอะไรคะมีการเจริญเติบโตเจริญเติบโตไปเรื่อยๆจนออกดอกดอกเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ต่อสืบพันธุ์เหมือนที่ครูดาเล่าไปเมื่อกี้เลยนะคะ อ่าเข้าใจไหมคะ ยากหน่อยนะคะเนื้อหานี้ครูดาเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยยังงงๆว่าอันไหนคืออับเรณูอันไหนคือยอดเกสรอันไหนคือเซลล์ไข่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ <laughs> นายอีฟ้าเข้าใจครูดาไหมคะ ไม่เข้าใจครูดาว่าแล้วมันมันเป็นเรื่องที่ยากหน่อยเดี๋ยวครูดาจะอธิบายอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ นี่คือ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูดาจะวงนะคะ อ่าเด็กๆเห็นที่ครูดาววงไหมคะ เด็กๆเห็นที่ครูดาววงไหมคะ อ่านี่คือเราเรียกว่าอะไรคะ อ่าเราเรียกว่า อับ เรนูนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าอะไรนะคะ อับเรนู อ่า อับเรอ่าเราเรียกว่าอับเรนูนะคะซึ่งในอับเรนูเนี่ยจะมีละอองเรนูอยู่นะคะ ละอองเรนูเนี่ยก็คือจะเป็นละอองเล็กๆอ่าละอองเล็กๆสีเหลืองนะคะ อ่านี่คืออับเรนูใช่ไหมคะ อ่าซึ่งในอับเรนูเนี่ยจะจะมีละอองเรนูเป็น ละอองเล็กๆสีเหลืองนะคะเมื่อสายลม ของเมื่ออับเรนูของเราเนี่ยเมื่ออับเรนูของเรานี้นะคะมีการแตกก็จะแสดงว่าละอองเรนูของเราก็จะพุ่งออกมาใช่ไหมคะ อ่าก็ไปติดอยู่บน กลีบดอกนั่นเองเมื่อ อ่าสายลม อ่าเมื่อลมใช่ไหมคะเมื่อลมเนี่ยพัดลมเนี่ยก็จะเอาละอองเรนูเนี่ยพัดไปด้วยเพราะว่ามันเป็นละอองมันสามารถพัดไปกับลมได้เมื่อละอองเรนูพัดไปนะคะแล้วละอองเรนูเนี่ย จะไปตกไปตกอยู่บนยอดเกสร
แม่เดือน
อ้าวเก่งมากเลยอาริยา ตกอยู่บนเกสรเพศเมียอ่ะตรงนี้คือยอดเกสรเพศเมียที่ครูดาววงเห็นไหมคะเด็กๆวงที่สอง อ่ายอดเกสรเพศเมียคือจะอยู่บนสุดเลยอ่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะนาจวา เห็นไหมคะ
เห็น
อ่าเมื่อละอองเรนูนะคะไปตกอยู่บนยอดเกสร อ่าเราไปดูรูปนี้ดีกว่าอ่ะเมื่อละอองเรนูเนี่ยไปตกอยู่บนยอดเกสรตรงนี้นะคะ อ่าอยู่ตกอยู่ตรงนี้ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ อ่า ไปตกอยู่ตรงนี้ อ่า ไปตกอยู่บนยอดเกสรเพศเมียนะคะ แล้ว แล้วยอดเกสรเพศเมียเนี่ยได้รับอาหาร อ่า ได้รับอาหารเต็มที่ อ่า ละอองเรณูที่ตกไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะงอก อ่า จะงอกนะคะ อาจจะงอกแล้วมี หลอดแท่งยาวๆเนี่ยไปตามนี้เลย ไปตามนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆอาจจะไม่เห็นภาพ อ่า ก็จะมีหลอดเนี่ยไปตามนี้เลย อ่า เนี่ย เด็กๆเห็นไหมคะที่ครูดาขีด อ่า ก็จะ ก็จะเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่า ก็จะมี ละอองเรณูของเรามาเนี่ยเมื่อกี้นะคะ ก็จะงอกและมีหลอดแท่งยาวๆเนี่ยไปยังถึง เซลล์ไข่หรือว่าเกสร เอ่อ ไปยังเซลล์ไข่นั่นเองนะคะ อ่า เมื่อเซลล์ไข่ของเราเนี่ย อ่า เมื่อ อ่า ตรงนี้คือเซลล์ไข่ของเรา อ่า เมื่อเซลล์ไข่ของเรา เอ่อ อ่า วง วงนี้ อ่า วงสีแดงนะคะ วงกลมสีแดงนะคะ เมื่อซึ่งในเซลล์ เซลล์ไข่ของเราเนี่ยก็จะมีออวุ้น มีออวุ้นด้วย แล้วก็มีเซลล์ไข่ใช่ไหมคะ แล้วก็ ยอดเกสรเมื่อกี้เนี่ยก็จะทำ ปฏิเอ่อ ปฏิสนธิกัน และเมื่อเซลล์ไข่ของเราและออวุ้นของเราเนี่ยแก่ตัวลงนะคะ ก็จะกลายเป็นเมล็ด นั่นเอง อ่า และเมื่อเมล็ดของเราเนี่ยแก่ตัวลงเมล็ดของเราก็จะตกไปยังบนพื้นดิน พอตกไปยังบนพื้นดิน เมล็ดของเราเนี่ยก็จะทำยังไงคะ ก็จะงอกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ เราเรียกว่าต้นอ่อนนั่นเอง เมื่อต้นอ่อนของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็จะ ออกดอก อ่า เมื่อออกดอก ดอกเนี่ยก็จะ